คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ แม้จะเริ่มต้นจากเงินเดือนที่ดูเหมือนจะไม่พอ ในขณะที่บางคนมีรายได้สูง แต่กลับไม่มีเงินเก็บเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีคิดแบบเศรษฐี ที่คนเงินเดือนน้อยก็สามารถนำไปใช้จริงได้ และไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไร ความร่ำรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้เท่านั้นนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีคิด และพฤติกรรมการจัดการเงินของคุณต่างหากล่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่า ความรวยไม่ได้แปลว่าต้องมีเงินเยอะในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่มันหมายถึงการที่คุณมีอิสรภาพทางการเงิน และคุณสามารถใช้ชีวิตตามที่แบบในแบบที่คุณต้องการได้ มีสุขภาพที่ดี มีความสุข มีเวลาได้ทำหรืออยู่กับคนที่รัก นั่นต่างหากคืออิสรภาพในชีวิตที่แท้จริง หลายคนมักเข้าใจผิดว่า ความรวยหมายถึงรายได้สูงๆเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง คนที่มีรายได้ต่ำกว่า กลับสร้างความมั่งคั่ง ถ้าเขารู้จักวิธีการบริหารจัดการเงินอย่างเป็นระบบค่ะ คุณลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีเงินเป็น10เป็นร้อยล้าน แต่คุณยังต้องทำงานงกงกอยู่ทุกๆวัน แทนที่จะได้มีเวลาไปใช้เงิน เหมือนกับอาชีพบางอาชีพที่หาเงินได้เยอะมากๆ แต่แทบจะไม่มีความสุขในชีวิตเลยก็มี ตรงกันข้ามกับบางคนที่เขาอาจจะหาเงินได้ปานกลาง หรือมีเงินเดือนไม่มากนัก แต่เขาสามารถเกษียณตัวเอง หรือสามารถมีความสุขในชีวิตบั้นปลายได้ นั่นน่าจะเป็นชีวิตที่คุณต้องการมากกว่า อย่างเช่น ตัวอย่างหนุ่มออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา เขามีเงินเดือนปานกลางค่ะ แต่เขาสามารถเกษียณตัวเองได้ตั้งแต่อายุ 37 ปี เขาใช้วิธีการออมเงินเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้ และเขาก็ลงทุนในกองทุนรวมตั้งแต่อายุยังน้อย สุดท้ายเขาสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต ไม่ต้องบริหารงานให้ปวดหัว และก็ไม่ต้องใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยการหาเงินในทุกๆวันค่ะ วิธีคิดแบบเศรษฐีที่คนเงินเดือนน้อยสามารถทำได้ ข้อที่ 1 จ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ เศรษฐีทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาจ่ายให้ตัวเองก่อน หลายคนใช้เงินแบบรายได้มาปุ๊บ จ่ายออกไปทันทีปั๊บ แต่แนวคิดของเศรษฐีคือ เขาจะหักออมเงินสำหรับการลงทุนออกไปก่อน สำหรับที่จะใช้จ่ายสิ่งต่างๆออกไปก่อน ตัวอย่างง่ายๆก็คือ เขาตั้งเป้าหมายการออมเงิน 10-20% เท่าที่ไหวของรายได้ในทุกเดือน แล้วเขาจะนำเงินไปต่อเงินค่ะ บางคนนำไปลงทุนในหุ้น บางคนนำไปซื้อทรัพย์สิน บางคนนำไปสร้างมูลค่าในระยะยาว ข้อที่ 2 เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้ อีกวิธีหนึ่งที่เศรษฐีใช้ในการบริหารจัดการเงิน หรือใช้ในการสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง นั่นคือเขาเลือกที่จะเปลี่ยนรายจ่ายต่างๆให้เป็นรายได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณมีบ้านที่มีห้องว่าง เศรษฐีเขาเลือกที่จะปล่อยเช่าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือบางครั้งถ้าคุณมีความสามารถพิเศษ คุณก็สามารถใช้ความสามารถเปลี่ยนศักยภาพนั้นให้เป็นเงิน หรือบางคนก็จะสร้างทรัพย์สินดิจิตอล อย่างเช่นทำช่อง YouTube หรือการทำช่อง TikTok หรือการขายของออนไลน์ หรือการขายอีบุ๊ก หรือการสร้างแพลตฟอร์มที่จะทำให้เขาได้เงินจากธุรกิจต่างๆเล็กๆน้อยๆ เอาง่ายๆ เขาไม่ได้มีรายได้เพียงช่องทางเดียวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 เคล็ดลับในการลงทุนที่ทุกคนก็ทำได้ เศรษฐีเขามักจะเน้นการลงทุนมากกว่าที่จะเอาเงินไปเก็บนอนไว้เฉยๆ เพราะเขารู้ดีว่าการที่คุณเอาเงินไปฝากธนาคาร ดอกเบี้ยมันได้ไม่กี่บาทเองค่ะ พวกเขารู้ดีว่าเงินจะต้องให้เงินทำงาน ไม่ใช่เราไปทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว เขาก็เลยเลือกที่จะลงทุน และการลงทุนในกองทุนรวม ก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่ำ และไม่ต้องใช้เงินเริ่มต้นมาก แต่คุณต้องใจเย็นพอที่จะรอในระยะยาวได้ และเศรษฐีทุกคนเขาไม่ลงทุนในสิ่งที่เขาไม่มีความรู้นะคะ พอบอกว่าลงทุนในหุ้นแล้วจะได้เงิน บางคนอาจจะรีบกระโดดไปลงทุนเลย แล้วในที่สุดก็อาจจะเสี่ยงจนขาดทุน เศรษฐีทุกคนเขาจะศึกษาความเสี่ยงให้ดีก่อน ศึกษาว่าเขาควรจะลงทุนอันไหนที่จะได้กำไร หรืออย่างน้อยเงินของเขาจะไม่สูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ เคยมีเศรษฐีเขาพูดเอาไว้ว่า การลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนเล็กน้อย แต่แน่นอนว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นว่ามันจะกลายเป็นเรื่องจริงได้ถ้าคุณสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานค่ะ ข้อที่ 4 วิธีคิดของเศรษฐีในชีวิตประจำวัน นอกจากเรื่องของการลงทุน เขายังมีวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนในชีวิตประจำวันด้วย พวกเขาจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายระยะสั้นอาจจะออมเงิน 10,000 บาทใน 6 เดือน เป้าหมายระยะยาวคือสร้าง 1 ล้านบาทใน 5 ปี อย่างนี้เป็นต้นค่ะ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้พวกเขาเห็นตัวเลข เห็นตัวเงิน และเขาจะมีแรงผลักดันว่าเขาควรจะใช้เงินทำอะไรบ้าง หรือต้องใช้เวลาของเขากับอะไร ต้องทำที่ตรงไหน และต้องเลือกอาชีพอะไร หรือสิ่งที่จะผลักดันให้เขาได้มาซึ่งสิ่งที่เขาตั้งตัวเลขเอาไว้ อย่างเช่นถ้าจะหา 10,000 บาทใน 6 เดือน แล้วในแต่ละเดือนต้องหากี่บาท เขาก็จะแยกย่อยออกมาอีก เห็นไหมล่ะคะ ว่าเศรษฐีมีเป้าหมายใหญ่ก็จริง แต่เขาจะซอยเป้าหมายออกเป็นเล็กๆที่เขาสามารถจะทำตามได้ง่าย ถ้าคุณอยากเป็นคนรวยเหมือนเขา คุณก็ต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะถ้าไม่เช่นนั้นบางคนมีรายได้น้อย แต่ก็ยอมรับชะตากรรม ใช้จ่ายไปตามปกติ คุณจะเป็นคนรวยได้ยังไง แต่ถ้าเกิดคุณมีรายได้น้อย แต่คุณบริหารจัดการเงินให้ดี วางแผนเงินของคุณอย่างชาญฉลาด คุณก็จะรวยได้ ด้วยการใช้วิธีคิดแบบเศรษฐีนั่นแหละค่ะ คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ อย่างโทนี่ โรบิน เขาก็เคยใช้วิธีนี้ในชีวิตของเขานะคะ ตอนที่เขายังยากจน เขาตั้งเป้าหมายออมเงินวันละ1 ดอลลาร์ แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้น เมื่อเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ และสิ่งนี้เองเลยเปลี่ยนชีวิตของเขา เขาได้ย้ำเสมอว่าการที่คนเราออมเงินวันละเล็กละน้อย ไม่ได้หมายความว่าเราจะรวยจากเงินเล็กน้อยนั้น แต่สิ่งที่เราจะได้คือนิสัยในการออมค่ะ เศรษฐีทุกคนย้ำเสมอว่า นิสัยสำคัญกว่าจำนวนนะคะ ท้ายที่สุดนี้ ความร่ำรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินมากหรือน้อยในตอนนี้ แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีคิดและพฤติกรรมของเรา ถ้าคุณสามารถเริ่มต้นจ่ายให้กับตัวเองก่อน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ลงทุนอย่างชาญฉลาด คุณก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้เหมือนเศรษฐี และไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นด้วยเงินน้อยหรือมากก็ตาม อย่าลืมว่าความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของการสร้างโอกาสและความสุขให้กับชีวิตของคุณ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้ และคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตค่ะ และถ้าคุณคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามเอาไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในช่องของครูเก๋สเตชันนะคะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ